งานงานนี้กูเองงานนี้กูเองไก่แรปอ่ะ
เอ้าไม่ไหว เอ้า เราอยู่บ้านโรเบิร์ต
ไปดิไปดิ
แล้วรถ
ขี้เกียจเบิก
เบิร์ต้องโชว์ของ
โชว์มาเยอะแล้ววันเนี้ย
ยอดเขาเลย
วันนี้เล่นไปเยอะละเดี๋ยวกูจะหาไอเด็กปากแซบนะที่บอกไอเบิร์ดไอเบิร์ดไอเบิร์ดมันอยากจะปลุกไฟในตัวกูบ้างสงสัยอะแล้วมันเสียงดังอยู่คนเดียวนะไอ้เหี้ย
ไปหลังแล้วไปหลังบ้านแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วเข้าบ้าน
ทางไปปั๊มดีจีอ่ะ
แล้วใครเหินไปสู้ในบ้านมันได้สัตว์
แต่เป็นเส้นอะไรนี่นะเส้นอำนวย
ใครสู้อยู่ในบ้านอะไอตี
เจ็ดเจ็ดใหญ่
ตีระวังข้างหลัง
ไอ้เหี้ยไปเก่งซะแล้วไอ้สัตว์เหินไปสู้ข้างใน
เสียฐานบ้านไปแล้วไอ้เจ๊อยู่ใน
เท้านี่มันนะ
เออแต่กูดาวไอ้นี่ไง
ยังอยู่ในบ้านนะศพเพื่อนยังอยู่ในโรงรถนะ
มีศพมันมีศพ
เติมมันว่ะน้อง
ไอ้เนี่ยลงมาแล้วป่ะตี
นะไอแปด
โดนกูยิงโดนเหมือนกันมันไม่หล่น
ไอตัวมีศพ
มันไกลไปเอ้ยอ้าวแล้วก็ส่งมันสวย
ๆไอ้บ้านเดอะซีเกตเก่าอ่ะ เส้นโพน้ำมันอ่ะ
ไหนวะ ซ้ายซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่าง
มันให้ดับดิเพื่อน
รถอะไรพี่จุกรถอะไร
โอเค
หันมันหัน
เราแรงกว่ามัน
น้ำมันนะ
ช่วยเอฟเจอยู่หน้าบ้านมาหน้าบ้านหน่อยดิ
มันจะพังแล้วมันจะพังแล้ว
ขึ้นเขาไปหลังบ้าน
ขึ้นขึ้นเขาหลังบ้านเหมือนเดิม
ตำรวจ
เข้าไปหลังบ้าน น้ำมันกูหมดไอ้สัตว์
ไม่ไม่ตำรวจอยู่ใต้ผม
รถติด รถติด
หน้าบ้านแล้วขึ้น
ชนได้แล้วพี่
แก๊ปเกียร์ดิแก๊ปเกียร์ดิจะเติมน้ำมันแล้ว
อยู่หน้าบ้าน
เรียกคนมาชนดิไอ้เชี่ยมันได้เหงา
มีสองศพนะเพื่อนเรา
ใครอะ
ผมพี่แล้วพี่
ใครอะไอ้ไอ้ ไอ้ชนดิ ชนดิเพื่อน
น้ำมันแป๊บ
น้ำมันจะหมดน้องพี่น้ำมันจะหมด
อย่าบอกนะติดสองไอ้สัตว์
การโฟกัสนี่มัน
ตีตีตี
มันจะตีบ้านอีกแล้วมันจะตีบ้านอีกแล้ว
ยอดเขา
ไอ้เหี้ยล่องคุยเลยเนี่ย
ตำรวจตีบ้านอีกแล้ว
คุกมันได้กูหน้า
ตีบ้าน
คุกยังไม่ได้เข้าบ้านเลย
แล้ว
ไปสวยสวย
มารับไปช่วยรับหลังบ้าน
ผมหลุดผมหลุดแล้ว
ไปลงปั๊มดีจีไอ้แท็ก
เออยอดเขาดีปล่อยแม่งก่อนน้ำมันหมดไอ้สัตว์
โอ้โห ดีจีแล้ว
โอ้ยเฮียน้ำมันหมดแล้วมึงให้กูวิ่งไล่กันมั้ง เฮียนี่
โอ้เราโอ้
เราโหดเฉย เดี๋ยวกูวิ่งไปไอ้สัตว์
เอออยู่ตรงไหนอยู่ดีจีโอ้ยกูสองเมตรแล้วแป๊บนึง
วิ่งไปทางเส้นอินเว
กูเราวิ่งขึ้นเขา
มาทางซาเวดอ่ะ
เอออยู่ข้างในข้างหน้า
ไอ้เหี้ยตำรวจไม่บุกบ้านเขาบ้างวะ
เจอน่ะเจอ
คนบุกบ้านไม่พักเลย
แล้วชนแล้วปั๊มดีจีแถวๆปั๊มดีจี
เอาเราเราไปบ้านอีกอีกคันนึงครับ
ว้าวมันต้องไปมาเข้ามึงไงไอ้เหี้ย
มันวิ่งเข้าบ้าน
อย่ามาเข้าบ้านอย่ามาเข้าบ้านดิรถตบเนี่ยอย่ามาเข้าบ้านเข้าบ้าน
หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว
ว่าหรือว่ามัน
ผมรถผม
รถไปเอาสับเพื่อน
พี่ผมลงไม่ได้
ชุบชุบชุบเลย
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เนี่ยกูยิงยางใครไม่แตกเลยวันเนี้ยแจ็คแจ็คมึงยิงยางมันแตกปะรถจิ๊บอะ
แตกครับ
ยางมันแตกอยู่แล้วนะ
แตกหมดแล้ว
ภาพกูไม่เห็นมันแตกอะดิ
แตกนะเนี่ยแตกเนี่ยมันแบนเนี่ย
ลงไม่ทันเหรอ
อ๋องี้คือแตกเหรอ
ใช่ครับ
ใช่มันแบนคือแตก
โอเค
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 กล้าเปิดกล้าเปิดกล้า
สามสามนะ
มายิงนี้
แตกแตก
สวยสวยสวย
อะไรอ่ะ
แล้วปั๊ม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 แล้ว
สวยสวยบัมสวย
เออบัมลงไปบัมลงไป
ห้องน้ำดีจี
หน้าหน้าหน้าขวาแตกกูไปอ่ะกูหลุดกูหลุดโว้ยเอ้ยอ่าฮะอย่างน้อยมันก็เกมวะไอสัตว์คืนนี้มีดาวอยู่ล้านดวงขอได้ไหมสักดวงหนึ่งช่วยฉันสักทีเพราะว่าคืนนี้
หลักกลาง
เล่นได้
เพื่อนเล่นเพื่อนเล่นหลักกลาง
อะไรนะเนิร์กมึงฟังพี่เลยมึงไม่ต้องสน
โดนกระดาษที่เลตาย
ไปครับลุงกำลังไปครับลุง
ใกล้ลุงใกล้ใกล้ใกล้เคสครับอยู่บ้าน
เล่นอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งตัดลากไปมันเป็นอะไรตายกำลังไป
ในกระลาดเลยไฟตึงเลยในกระลาดเลยไฟตึง
ไปละกูไปละกระสุนกูหมดไอ้เหี้ย
โดนเยอะป่ะพี่ทิ้ง
สองคนเรื่องสองเลย
ที่ไหนที่ไหนพิงที่ไหนที่ไหน
คาสิโนคาสิโนกระลาด
อะไรวะเนี่ย
ถึงแล้วพิงอยู่ตรงไหนพิง
ไม่เป๋ไม่เป๋
อยู่อยู่ข้างในคาสิโนเลยนะข้างในคาสิโนเลย
ใครอุ้มบ้าบ้านใครอุ้มบ้าขอคนนึงมามาอุ้มแทน
นะถอดเกาะหน่อยนะ
ตามตรงนะไม้ปัญญาอ่อนอย่างนั้นใครก็โดนมาพี่
เก็บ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 
เอ๊ตำรวจมาไวจังเลย
แต่ละอยู่ตรงละ
ไม่ได้กัน
สนามมารถมันได้ปะได้อยู่
ใช่ใช่กูไล่อยู่รถมัน
ใช่ใช่
โอ้ยเอ้ยรถปัด
ไม่มี
ระเบิดเลยนะบนน้ำมันเลี้ยวไปหน้าปั๊มบนนะแล้ว
จะเข้าหน้าบ้าน
เฮียรถกูปัดชิบหายเลยเว้ยเฮ้ยมันบุกบ้านเหรอ
พี่แล้วพี่มาห่อหน่อยดิมาห่อหน่อยพี่
ฮัลโหลใครมีห่อไปห่อคาสิโนหน่อย
เคสนึงตายแล้ว
หลังบ้านบ้านหลังบ้าน
ในบ้าน
หลังบ้านนะหลังบ้าน
ตำรวจบุกเราอีกแล้วตำรวจบุกบ้านอีกแล้วอย่าเข้าบ้านนะอย่าเข้าบ้านอย่าเข้าบ้านอย่าเข้าบ้าน
กินยานะ
ตำรวจมันยึดบ้าน
นะโชคมารับหน่อยเฮ้ยสามล้อ
อยู่ไหนจ้า
สามหลวงบ้านสามล้อ
หัวเสือ
อาจารย์กำลังไป
แตกแล้วนะแตกกำลังไม่ได้
กูยิงกูยิงกูยิงยางมันอยู่กูยิงยางมันอยู่
มาแล้ว
เนื้อ
สามร้อยพังแล้วดิ
ตึกลุงนะโดนออกตึกลุงอ่ะ
ไปไปไป
มามามา
เนื้อไป
ตำรวจออกไปเติมเยอะมาก
ไปมาแล้วกูมาแล้วกูตามรถนะ
แต่ใครโดนไล่อยู่เนี่ย
มันมันพี่สามล้อมัน
ในตึกลุงในตึกลุง
เร็วดิเฮ้ยเร็วดิ
เกมยัง
ห่อเปมาเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหม
ได้ดิน้อง
ได้ดิ
ไอ้เหี้ยรถมันล็อกมันทำอะไรไม่ได้แล้วน่ะ
เกมแล้วพี่เกมแล้ว
ไม่อะไรไม่อะไรไม่อะไรเลยสัตว์ตัวเนี้ย
ตายแล้วโดนทับตายเหรอนะ
เพื่อนแล้วนะ
ห่อ
บ้านที่บ้านนึกที่บ้าน
ไปกับปืนนี่ไปกับปืนนี่ไปกับปืนนี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยเคสจะเอ๋ออยู่แล้วเมื่อกี้
ได้เหรอ
ใครไปช่วยลุงในคุกกลาง
บ้านยังบ้านยัง
ดูแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
มีแล้วมีแล้วออกมาแล้วลงออกมาแล้วลงออกมาแล้วลงออกมาแล้ว
นี่เหลือห้าสิบวิพี่เหลือห้าสิบวิเหลือห้าสิบวิ
ที่ไหนเจโรที่ไหน
ตรงไหนชิโร่
เคสนึงนะเคสนึงนะ
จริงเคสจริง
ร้านหรูร้านหรูร้านหรูช่วยหน่อย
หน้าผมอะเคสอยู่หน้าผมอะเสาทีหน้า
จริง
เกอร์พี่เจอบ้านไลเกอร์เจอบ้านไลเกอร์
บ้าน
ตำรวจอยู่กับผมเยอะนะพี่อุ้มมันไปเลยอุ้มไปเลย
นี่เอ๋ยใช่ไหม
ตัวของผมของผม
เออแล้วเออแล้วเออแล้ว
โอเคโคมเคสอื่นเคสอื่น
มีเคสไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
มีเคสไหน
เฮ้ยตรงตรงตรงกาลาดกลางอ่ะตรงตรงที่ซ่อมรถอ่ะอู่รถอ่ะ
โอเคกำลังไปนะกำลังไป
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตรงซ่อมรถกระลาดกลางใช่ไหม
กลางนะผมอ่ะ
หล่นหล่นหล่นสองหล่นสองมาช่วยหน่อยเร็ว
กำลังไปนะกำลังไป
ครับอยู่ไหนครับนะ
ตรงที่ซ่อมรถกลางกาลาดกลาง
เลยซ่อมรถเลย
ไม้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 มันไม้
ขึ้นมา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 เร็วเร็วสวย
ไม่ตาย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 
ผมเองผมเองฉันเอง
ไอ้โชค
ตำรวจหน้าบ้านหน้าบ้านคันนึง
เชี่ยรถลื่นชิบหายไอ้สัตว์
เดี๋ยวหน้าบ้านคันนึง
เจอกันบ้านไหม
เฮียโทษโทษโทษน้อง
ได้ได้เร็วๆเนี่ย
ถึงแล้วครับลุงมาถึงแล้วครับ
เนี่ยขี่ลงมาเรื่อยๆ
แล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไอ้ไอ้เช็คกี้มึงไม่ต้องเรียกแล้วปล่อยเลย
คุณแล้วปะ
คันมาดีสองคัน
เฮ้ยไอ้กระลาดกลางมาคนหนึ่งดีเร็วกูได้ตัวหลุดตัวหนึ่งหนึ่งศพรถกูน้ำมันหมด
ไอเซิร์ฟไอเซิร์ฟรอดนะไอเซิร์ฟรอดแล้วนะ
กระลาดกลางเร็ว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 
ว้า
เอาดิเอาดิชิโร่เอาดิ เว้ยมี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 
หมอไปครับหมอไปหมอ
ผมยังไม่ได้ตังค์เลยครับ
ตายแล้วตายแล้วเฮลโล
ผมไม่มีห่อนะผม
มีมีกูมีกูมี
โอเคครับ
ได้ได้ตัวหลุดมาตัวนึง
สิบบาทสิบบาทนี่ไงสิบบาทสิบบาท
ได้ละไอ้เฮียชิโร่มาทันพอดีสัตว์
เนื้อเก่าเส้น
ไอ้ไทยถือไปดิ
โอเคนะ
บ้าน
ไอ้น้อง เดี๋ยวมันมาให้เรียบร้อยเอาศพ
หลังแตกซ้ายหลังแตก
อยู่ตรงไหน
อย่าถือไหม
กี่เส้นนี้มันลงมันลงยิงมันดิยิงมันดิลงมันลงมองไม่เห็น
แล้วกูต้องเติมน้ำมันว่ะ
เริ่มดิไม่มีตำรวจเลยสักคัน
บนยอดแล้วหมอ
โอ้ยหน้าบ้านสองตัวตัวหลุด
นายนายนายรีบออก
หน้าบ้านสองตัวหลุดกูกดอยู่หน้าบ้านเลยออกมาเลี้ยวซ้ายสองตัวหน้าบ้านสองตัวหลุดอยู่เร็ว
ต่อเลยแบบนะต่อเลย
ช่วยน้าหน่อยช่วยน้าหน่อย
ๆหน้าบ้านออกมาปุ๊บซ้ายมือเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วนายเห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้องรอไล่คันนี้นะครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ
อยู่ตรงเก็บตัวเก็บ
กดไว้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 
ไอ้เหี้ยกระจอก
คุยไอ้เหลือนไอ้ขยะไอ้เหี้ยเหลือนไอ้เหี้ยหมาวัดคุยมึงไอ้เหี้ยเหลือนไอ้เหี้ยเตะสว่างชั้นต่ำไอ้เตะสว่างคุยเลยอ่ะแพ้คุยแล้วกูด่ามึงไงไอ้เหลือนไอ้ควายไม่เข้าใจเหรอไอ้เหี้ยเหลือนกูด่ามึงไงโง่ไอ้เหี้ยหมาชั้นต่ำก็กูด่ามึงไงควายไอ้มารักไอ้หน้าเหี้ยเหี้ยหมาชั้นต่ำ
รถหลุดด้วยล่ะไอ้รถมันหลุดนะรถมันหลุดนะกลัวรถมันมากลัวรถมันมาไอ้ดูแม็กเลนกูหน่อยดิดูแม็กเลนกูหน่อยดิว่าล็อกปะแม็กเลนกูอะ
เดี๋ยวดูให้นะเดี๋ยวดูให้
กลัวรถมันกลับบ้านก่อน
ตรงหลังเก็บตัวขึ้นมาจากเก็บตัวเลยอยู่
แรงชิบหาย
เลยพีเทส
ตัวยังอยู่เลย
สี่แยก
อย่างนั้นรู้แบบ
เฝ้าตำรวจมันเฝ้า
สวยสวยสวยมันสุดแล้วมันสุด
หนึ่งหนึ่งหรือยังไงหนึ่งหนึ่งหรือยังไง
เอ้า
โอเคไม่ไหวจริงงานงานนี้กูเองงานนี้กูเองไก่แรปอะ
เอ้าไม่ไหว เอ้าให้ออกไปให้ออกไปเขาออกก็ได้เขาออกก็ได้ปล่อยปล่อยออกแล้วเขาออกเขาออก
ไอ้เหี้ยมาให้กูเป้งเดียวเลยสัตว์มาให้กูเป้งเดียวเลยเหี้ย รถกูมันเลื่อนเกินไปว่ะมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
ตลอดเวลาไอ้เหี้ยเนี่ยไม่เคยกดเคสดีๆสักรอบเลยสัตว์
ไอ้บีเอ็มมันนี่หว่าไอ้สัตว์
ผมเยี่ยมเลยสไปเดอร์หลังบ้านหลังบ้านสไปเดอร์
อุ้มเขาเอ๋
หลังบ้านเรามันอยู่นะมันอยู่นะหลังบ้านเราอ่ะ
อยู่หลังบ้านเราเพียบเลยชนชนชน
ช่วยตัวหน่อยใครออกมาช่วยตัวหน่อย
โดนโดนโดนญาติมาเสนอเลยตำรวจ
ตำรวจหกพันเนี่ย หน่อย
เจเจเลลิเปอร์ผมโดนญาติมันไล่อยู่นะผมอุ้มอยู่คนนึง ลองไปปั๊บบน
สไปเดอร์สไปเดอร์ย่านมันไล่อยู่สามคันไล่กูไล่กูกูยางแตกสอง
ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งต้องไปอีกทาง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจอแล้วเนี่ยเนี่ยเจอแล้วเนี่ยเนี่ยเจอแล้วเนี่ย
ไล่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 
รถกูพังรถกูพังรถกูพัง
ผมสองมานะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ตำรวจมาได้ไกลก่อนนี่มีคนตายเหรอวะ
มันหนีแมวเพื่อนเลยเว้ย
นะให้มันนะ
ตายพี่ ตายละ
อ้าวแล้วคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ มีเหลือไอ้นี่คนเดียวเองเหรอ อ้าวเฮ้ยคนอื่นเหลือไอ้นี่คนเดียวเองเหรอ
บ้านเรามีตำรวจตัวนึงนะพี่
ฮัลโหลบ้าน
แตกสองครับแตกสอง
มันมันน่าสนมัน
ไหนพี่จุงอยู่ไหน
อีไม่หลุดเว้ย
ครับเหนืออ่ะ
เฮ้ยตำรวจบุกบ้านตำรวจบุกบ้านตำรวจบุกบ้านนะตำรวจบุกบ้าน
มีเทสลามาคันนะ
ใช่ใช่ปะ
นี่นี่นะนะนะ พี่ซันเลยหนีพี่พี่ซันหนีเร็วพี่
เอามัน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 
ตีตีหมดเลยตีหมดได้ตีหมดได้
สามให้พี่ผมสามให้
หมดได้พี่ตีตีหมดเลยตีหมดเลย
เอายากละไอสัตว์เอายากละไอเหี้ยอย่างเงี้ยเอายากละ เอายากละอย่างเงี้ย ไปละกูไปละกูไปละ
ไม่ได้ไม่ได้นะเอาไม่ได้
เหี้ยอยากกันไม่มี
เน้นเน้นหน่อยครับเน้นหน่อยครับ
อ๋อนะคนดำๆคนนี้อ่ะ
แต่มีคนมีคน
อย่ายิงบ้าอย่ายิงดิอย่ายิงดิ
ไม่ได้เอาเอา
ลบลบลบ
อย่ายิง อย่า ฮัลโหล
ผมก็โดน
บอกว่าหลบพี่ดอกแดง
ยังอยู่
หนูตีทั้งวันนะหนูหนูตีทั้งวันนะหนู ไปเด้อไปไล่เคสเด้อ
พี่ซันพี่ซันซ้ำหน่อยพี่
เฮ้ยตัวนี้มันไม่ตีโดนหัวดิตัวเนี้ย ตัวนี้มันไม่เก่งจริงอะดิ เฮ้ย เฮ้ยตีอะไรตีอะไร ตีอะไร
เออมาสโม
พี่ขอทะโบกหน่อยพี่
เฮ้ยอย่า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  ไอ้เหี้ยกูตายกูตาย
อันนี้แหละ
ไทยน้อง
มีลูกไหม
แล้วน้องกู comeback กันดิ
เอ้า
นี่ไง โอเค มึงรอเพื่อนกูมาก่อน
มีเอามีดมีดลุมไปก็ได้พี่มีดเอามีดลุมไปสวยสวยสวย
ตามพี่ตันถอยถอย
ถอยเลยพี่ถอยถอยถอยด่วนถอยด่วน
โอ้โห
หมอถอยด่วนหมอหมอถอยด่วน
หมอเอาศพไปเลยครับหมอ
ถอยด่วนถอยด่วน
อ่ะแล้วมึงปล่อยให้มันเอาศพกูมาทำไม ไอ้ไทยไอ้ไทย ไอ้ไทย
แม่งก็ไร้ค่าเล่นกับพวกมันอะ
ไอ้ตำรวจมันนั่งยิงบนรถได้ด้วยเหรอ
ก็ผมถามว่าเคมายได้เหรอมันบอกว่าเคมายยิงเพื่อนได้
ปัญญาอ่อน
ฮะแต่เมื่อกี้มันยิงกูนะ
เท่ากับมันผิดแล้วมันไม่ได้ฟังอะไรแล้วพี่ตอนนี้
กูไม่รู้ไงว่ามันไอ้นี่ได้หรือเปล่าไง มันไอ้ไอ้แรปแรปแรปได้ปะไอ้เทเอา taser ยิงบนรถอะ ยิงคนอะยิงกูอะ
ยิงคนชุบเหรอหรือว่ายิงคน
ไม่ได้ชุบไม่ได้ก็เมื่อกี้เมื่อกี้ตีกันในบ้านเฉยๆอะตีกันเล่นๆอะ
ถ้าถ้าถ้าเกิด ถ้าไม่ถ้าเกิดยิงคนที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรคือตำรวจยิงได้แค่เพื่อนตัวเองที่ชุบอยู่ครับยิงแค่เพื่อนตัวเองอะยิงได้
อ๋อเมื่อกี้มันกดกูเป็นยี่สิบนัดเลยใครก็ไม่รู้ เตือนเตือนให้หน่อยกูก็ไม่รู้ว่าใครไง
นั่นแหละก็ที่ที่ให้ส่งมาเพราะจะได้รู้ว่าต้องเตือนใครครับ
เข้าใจครับเข้าใจ
เรียบร้อยเฮียนั่นเกมกูไม่น่าเลย กูไม่รู้ว่าใครอะแต่เมื่อกี้เล่นกันอยู่ในบ้านเนี่ยแม่งก็ยิงกู แต่ไอ้
ได้นะครับหมายได้
เซลเซลเซลในสมองเขาบอกไงว่ายิงได้หรอกูก็เลยอะลองสนองซะหน่อยก็เลยมาถามดู พิงกูตามไม่ได้ถึงไหนแล้วพิง ไอพิงตามอยู่
ไหนวะ มันล่อมาเอาผมมา stadium มัน
stadium stadium โอ้ยเฮียมาเลยถอย ถอยเฮีย
พวกมาเยอะ
stadium stadium เป็นร้อยเลย stadium เป็นร้อยเลย stadium เป็นร้อยเลยเป็นร้อยเลย
มาเยอะมาเยอะ
เป็นร้อยเลยเร็ว
โอ้ตำนานกลัว
stadium เป็นร้อยเลย เร็วเร็วกูพังแล้วกูตายแล้ว
stadium
เพื่อนเพื่อนเรามายังเพื่อนเรามายังเพื่อนเรามายังไปไปไปเซิร์ฟไปไปเซิร์ฟ
น้าหน่อยน้าล่วงรถอยู่ตรง
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
โอเคโอเค
กูแค่ร้อนหล่อยพวกมึงมาเร็วๆแค่นั้นเองไอ้สัตว์
เทล่ามานี่เทล่ามา
เลย ถึงหลงเลยเมื่อกี้
เฮ้ย stadium มาเลยเร็วๆเร็วๆเร็วเร็ว
มาลงแล้วเพื่อนลงแล้วด่วนเลยเพื่อนลงแล้ว
มาอีกแล้วตำรวจมาอีกแล้วตำรวจมาอีกแล้ว เอาตำรวจชนทำไม เอาออกไปตำรวจออกไป
ไปไป
เอามาเอามาเอามัน โอเค กูไม่ได้เล่นเกมนี้หมากเกมนี้กูไม่ได้เล่น นี่ไงเนิร์ดกูมา แล้วเนิร์ดกูมา
เฮ้ยตายช่วยด้วย
แล้วกูมาแล้วดิ comeback is real
ป่วยไหวที่ไหนอะคนเดียวไอ้สัตว์
เอา เอา มันด่ากูไอ้แก่
ชุบนายยังชุบนายยัง
กันแล้ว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 
ไอ้แจ็คทำพี่อะไรไอ้หนวด
ไอ้แจ็คไอ้เหี้ยหนวดสัตว์ที่กูเรียกแล้วหัวร้อนไงฮะ
เรียกก่อน
เออเออเออ
หน้าหลังหน้าหลัง
หัวร้อนไปสัตว์กูทำเหี้ยอะไรหนวดฮะหนวดฮะเป็นไรหนวด
เออเยอะ
<laughs>
ไป
พอแล้วออกเขตแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วใจเย็นครับทุกคน
สวย อ่าเฮ้ยมุดกูมุดกู
เออ กูกำลังมาชุบหล่อๆเลย
กันห่อก่อนเว้ยไปห่อก่อนเว้ย
กูกำลังมาชุบหล่อๆเฮ้ยเกิดว่ะ เฮ้ยใครวะเนี่ย
อ่านึกว่าเพื่อน
เอาไปก่อนพี่เอาไปเอาไปก่อนเลย
เอาไอ้เชี่ยกูนึกว่าชุบไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยกูนึกว่าชุบกูเมื่อกี้ วนกลับ ต้องวนกลับอ่ะไอ้เหี้ย ยิงดิเอาไม่ยิงอ่ะ จริงๆถ้าแบบให้เล่นจริงจังผมว่า KOI ไม่ได้อุ้มเราหรอกจริงไฟเราก็ไม่แพ้มันไม่ได้มีแบบมาบัฟมาพูดอย่างนี้หรอกผมจะบอกให้ถ้าเล่นจริงๆอ่ะเลสเซตดีๆกดคาคิดีๆยังไงมันก็โดนคือเมื่อกี้เล่นเอามันอย่างเดียวอ่ะไปโยนอ่ะไอ้เหี้ยลุงแม็กกูยังปั่นจักรยานอยู่เลยเมื่อกี้เอ๊ะ โคตรตึงอ่ะหนึ่งยาง หนึ่งยางมึงก็จับได้แล้วเอาจริงนี่นี่มันไม่ได้ขับตึง ดูจากทรงแล้วอ่า เรียบร้อยอย่างนี้ ลงแล้วหาเหลี่ยมลงแล้วหาเหลี่ยมลง ลงแล้วกะจะปีนเข้าไป รวบ โอเค บอกแล้วตำรวจมันโหดจะตายเฮียแล้วมาเสือกคนเยอะออกกฎเข้าข้างตำรวจอีก โอ้เอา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  เอา เอ็งตีเองไม่ดูเลยไง
อยู่แล้วครับ
เอ็งตีเองไม่ดูเลยไง
ครับมือมันไวไปหน่อย
วุ้นเลยครับ
เก็บแล้ว
โอ้หิวเกิน
มือมันไวไปหน่อยครับ
เอามีเพื่อนด้วยมีเพื่อนละทีเนี้ย
โน่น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 นะข้างหลังนู่นนู่น
เป็นหมดครับ
เหมือนมันหิวอ่ะ
แม่นี่น่าจะเล่นเขาเทน
เล่นแถวบ้านเลยแซวแต่บางทีแล้วตอนนั้น ขวาไปนี่ไปไอ้นี่เลี้ยวซ้ายไปไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะขายยาจุดขายยาเลเวลล่า
แฟงกี้อยู่นั่นแหละตรงที่ ไอ้จุกบอกเลย
เจอเจอเยอะ
รถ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 เอ็มเจเอ็ม
อาจจะไม่ตาย ไม่ได้เล่นนาน โอเค
วิ่งเฉียงไปทาง
ไหนต่อ
ตะโกนอยู่ตะโกนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยมันมันแหกมันแหกคุกออกมาเรื่อยๆเลยนะมันแหกคุกออกมาเรื่อยๆเลย
เอาขวาเอาขวาจะไปหน้าที่ซีจะไปหน้าที่ซีพี่จะไปหน้าที่ซีสัตว์เจ้า
พี่กำลังไปเจพี่กำลังไป
ไอ้หมอตามไว้ก่อนหมอ
มันขับขึ้นบนนะควันขึ้นควันขึ้น
กลับบ้านนะสิบสามเดียว
ไอ้แปะควันขึ้นนะ
หล่นแล้ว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 เนี่ยมันยางมันไม่แตกเว้ยเนี่ย
ขึ้นเข่ามาแล้ว
เฮ้ยกูยิงดามึงไม่แตกเลยอ่ะ
หมออยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เอ้ย
มันลงมา
แต่หน้าผม
เบียร์อยู่ทำไปขับขี่
เฮ้ยสิบสามเดียที่ไหนโชค
มันเป็นแทบทุกคันนะที่ผมยิงอ่ะยิงยังไงก็ไม่แตกไอ้เหี้ยวันนี้ทั้งวันเลยนะเว้ย
ไปทางสะพาน
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวนะผมกลับออกมาแล้วนะแล้วเดี๋ยวผมไปผมจะไปยิงรถมันใหม่เดี๋ยวมันจะแตกเว้ย
ใช่ใช่เก็บแคปเก่าอ่ะ
เนี่ยเห็นปะเห็นปะ
แมนใกล้มากบนเขาเลย
มันเป็นอะไรวะ
แล้วเนี่ย
ตรงไหนตรงไหน
ก็เซ็งไอ้เหี้ยแล้วงี้กูจะเล่นยังไงอ่ะ
เนี่ยอาวันมาแล้ว
ใครรถว่างมารับที่บ้านกูคนหนึ่งดิกูขับรถยิงยางไม่แตกเลยวะ
มันเรถพังรถพังตรงปั๊ม
ผม
เพิ่มไปไกลเพิ่มไปตรงปั๊ม
ก็เซ็งไอ้เหี้ยมันเซ็ง
เออไม่เจอพี่ผมอยู่ทางสาลายน่ะ
ฮัลโหลหนึ่งแคทไม่ใครตามบ้าง
มาจากทางสาลายน่ะ
หมดเลยนะ
แคทล่าสุดสามล้านอ่ะ
เฮ้ยมันกำลังซ่อมอยู่เอาดิไอ้เจ็ด
ไอ้โรงพยาบาลเป็นล้านไอ้เหี้ย
โดนเซิงแน่พี่ตี
ผมเข้าบ้านมันเลยนะ
เข้ามาเลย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 
ไป
ส่งเวลาส่งเวลา
เฮ้ยบ้านมาประตูซ่อมแล้วฮัลโหลฮัลโหลเอาระเบิดมาดิบ้านมันน่ะที่เราอยู่ในบ้าน
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่โรงพยาบาลประมาณ
ลูกกูมีต่อลูกกำลังไป
ยี่สิบห้าคนนะอยู่โรงพยาบาลยี่สิบห้าคน
ที่บ้านเราตายอยู่ที่บ้านมันเราตายอยู่สี่ห้าคนเลย
เติมประมาณห้าคนเติมมาประมาณห้าคันนะ
เฮียโรงพยาบาลยี่สิบกว่าคนเลยนะเว้ยไม่ไหวหรอ
บ้านมันอะมา
ยังไม่จบเลยพี่
มึงชุบกูไอ้เจ็ดไอ้สัตว์
ว่าเราเยอะมาก
จุบลงยัง
เอาได้จุพี่แจ็คเลยครับเอามาเลยครับไปพี่นี่ทีจัดเอาพวกเด็กเฮี้ยนี่ทีครับไอ้โคควายเนี่ยเอาพวกมันทีครับพวกเฮี้ยนี่ไม่หลักไม่จำนะไม่ต้องโง่ขนาดไหนไว้กระจอกตำรวจพวกมึงเนี่ยทุกครั้งเลยกระจอก
ยิงไม่สุด
ไอ้เสี่ยวจะต้องก๊อปพังกูอย่างเดียวเลยไงสัตว์แอคเฮียอะไรมึงแอคเฮียอะไรน้องไม่ได้เก่งขึ้นไม่ได้เก่งขึ้นเลยโมขามึงไม่ได้เก่งขึ้นเลยไม่ได้ทำให้มึงเก่งขึ้นเลยไม่ได้ทำให้มึงตึงขึ้นเลย
เนี่ยไม่ได้
ถามว่าคีใช้ได้ยังวะตอนนี้ถาม
ใช้ได้แล้ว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 
เฮ้ยกูชุบไปขโมยแล้วชุบไปขโมยชุบไปชุบแล้ว
กูไม่ได้ตายสัตว์รอบแรกไอ้เจ็ดมันชุบกูมั่วไอ้
ที่นี่ตัวฟรีเลย
ไอ้เหี้ย
แย่ไปอีกแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ
กระทืบเด็กเฮี้ยเว้ยมันกระทืบเด็กเฮี้ยมันกระทืบสมองหมาวัดไอ้พวกหมาวัดมันกระทืบพวกเฮี้ยครับอยู่ไหมครับไอ้เด็กเฮี้ยกูมาบุกบ้านมึงไอ้สัตว์ไอ้พวกหน้าเฮี้ย
หนีกูไปไหนวะ
มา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 
มากระทืบมึงแล้วไอ้ควายเด็กเฮี้ยพวกเฮี้ยนี่อ่อนอ่อนให้นิดหน่อยที่เหลือไงไอ้สัตว์
เหี้ยอย่างมึงไม่น่าพูดตัวเองเป็นจักรพรรดิไอ้เหี้ยจักรพรรดิ
วิ่งต้องเหนื่อยคุยไปไหนกัน
ไม่ขับอ่ะ
จากกระจิ้มเหี้ย
เดี๋ยวกูโชว์เองแค่นั้นแหละ
ผมผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยเลย
เพื่อนเรา
สัตว์
ขโมยฮอกระเด็น
ไอ้คากาพี่เองน้องพี่เองน้อง
บ้านดีจีอ่ะบ้านดีจีอ่ะบ้านตากาดีจีช่วยหน่อยดิ
บ้านบ้านบ้านพา
โอ้จิวครับจิวครับไม่เป็นไรครับหลุดแล้วครับหลุดแล้วครับผมหลุดแล้วครับผมจิวครับผมเฮียตึงจัดนี่ซีวิกไทยอาใครเนี่ย
เสียงเหมือนหมาเมื่อกี้พอหลุดแล้วทำแอคไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอซีเดี๋ยวโอซีเป็นนี่
ขอให้ช่วยที่ร้องอย่างหมา
เดี๋ยวโอซีเป็นนี่เลยดีกว่าเดี๋ยวออกเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใครมาตีหนอหรือใครเนี่ย
เป็นมันตามกลับบ้านอ่ะ
ไอ้ขวามือขวามือขวามือตรงมาขวามือ
เมื่อกี้รถใครเข้าบ้านมามาติ
มันกลับเข้าไปที่เดิมกลับขึ้นไปที่เดิมอันนี้ไม่ใช่กบนะอันนี้ไม่ใช่กบ
ปั๊มดีจีแท็กปั๊มดีจี
หล่นแล้ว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 
ไป
เกมเมื่อกี้เลยเกมเมื่อกี้เลย
นะนะให้นะให้นะให้นะนะมาเชนะมาเช
เฮ้ยรีบไปไหนตำรวจรีบเกินรีบเกินโอ้
หัวยืดหน่อยเลยยืดออกใหญ่เลยเหี้ยแล้วก็กากทุเรศไอ้เหี้ย
มาเป็นเลยระวังนะ
เทล่าข่าวป่ะพี่
โรงพยาบาล
เราเยอะนะตายตายตายชุบเพื่อนแล้วเอาเอาอุ้มไปเลยเอา
เพื่อนตีเพื่อนตีเพื่อนตี
อะไรอ้อนทำไรอ่ะ
เอออ้อนอ้อนอ้อนเหวี่ยงชาลิฟทำไมอ่ะ
เออโดนน้องกูฆ่าไอ้เหี้ย
เลยห่อเลยห่อเลย
ฟอร์มควยแล้วฟอร์มด่าน้องกูไอ้เหี้ยด่าก็มั่ว
เหี้ยตัวเดินฟรี
ไม่มีใครมีห่อ
สล็อตอะไรแบบมันเติม
โดนด่าเนี่ยไม่พบห่อกัน
เร็วกว่าตำรวจจะมาเลย
อ่ะแล้วไม่ชุบเพื่อนอ่ะ
ที่มา
เดี๋ยวกูชุบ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 ไอ้เหี้ยเดินตัวลอยกันหมดเลยสัตว์
ผมนึกว่ามีคนชุบแล้วเมื่อกี้
ไปไปไปใครห่อไปเลย
ได้นะได้ละอะไรอ่ะ
เอา
ได้มาสองห่อสองห่อใส่ไข่ครับพิเศษบริษัทเยี่ยมรวยเยี่ยสัตว์บริษัทเยี่ยมาแล้วเยี่ยบริษัท
เอาได้ได้ป่ะ
โอ้โทษทีพี่
โอเคจีจียังอยู่จียังแข็งอยู่จียังแข็งอยู่จีไม่
เคสเดียวเหรอ
เฮ้ยมันไม่ล้มวะอ๋อโอเค
ยาการ
โอเค
วิทยาการ
สวยสูงแม่นจับไอ้เหี้ยใครยิงวะ
กูเองกูเองรู้แล้วความแม่นแต่กูโนหนึ่งแค่นั้นเอง
จะร้องเฮียอะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนชนกูไม่แม่นแล้ว
โอ้ยเหยียบกูซ้ำอีกโอ้ย
โชว์ไปก็เซิร์ก
ไอ้เหี้ยมึงสู้พี่กูดิมึงสู้ดิ
ก็เซิร์ก
เหี้ยแกมึงแตกแน่
นี่ไงนี่ไง
แกมึงแตกแน่
มึงแตกแน่
ฮันแน่ฮันแน่หิวหิวหิวจัด
ห่วยโคตรโง่เลยควายทุเรศเหี้ย
แน่ห่อดิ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 
ไอเจเจอกันพรุ่งนี้น้อง
โอเคพี่ฝันดีครับพี่
ครับนะ สวัสดีครับ
แบบนี้ถือว่าปล้นได้ไหมอยู่ในเขตบ้านเราเนี่ย
คนได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปล้นได้อย่าปล้นปล้นของของของพี่กฎหมายอะ
ไปดีกว่าปะ
เจอกันน้องฝันดี
สวัสดีครับสวัสดีนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะ
เจอกันเจอกัน